แน่นอนต่อไปนี้คือโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ 2025 ROKS Gang Gam Chan DDH-979 รีวิวสเปคและคุณสมบัติต่างๆ แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NK Auto Hub แหล่งรวมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะล้ำสมัยและเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำจากทั่วโลก หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับยานยนต์ยุคอนาคต เรือรบและระบบอาวุธอัจฉริยะนี่คือช่องที่คุณไม่ควรพลาด ในวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรือพิฆาตอเนกประสงค์จากกองทัพเรือเกาหลีใต้ ROKS Gang Gam Chan หรือ DDH-979 ซึ่งเป็นเรือพิฆาตรุ่นที่ 2 ในโครงการ KDX-II ที่ยังคงมีบทบาทสำคัญในกองเรือแปซิฟิกของเกาหลีใต้ แม้จะถูกปล่อยประจำการมานานแล้ว แต่ในปี 2025 นี้เรือก็ได้รับการปรับปรุงและอัปเกรดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โครงสร้างของเรือออกแบบตามหลัก stealth ลดการตรวจจับจากเรดาร์พร้อมมุมลาดเอียงและเส้นสายที่ช่วยลดลายเซ็นเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายนอกตัวเรือถูกเคลือบด้วยสีเทาน้ำเงินทหาร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของกองทัพเรือเกาหลีใต้ ROKS Gang Gam Chan ในปี 2025 มาพร้อมกับระบบการสื่อสารและควบคุมการรบที่ทันสมัยมากขึ้น โดยมีการติดตั้งระบบเรดาร์ Active Electronically Scan Array AESA ที่สามารถติดตามและตรวจจับเป้าหมายทั้งทางอากาศและใต้น้ำได้พร้อมกัน มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ เช่นขีปนาวุธ SM-2 ที่ติดตั้งในแนวตั้งและระบบฟาลัง CIWS สำหรับสกัดกั้นขีปนาวุธระยะไกล สำหรับอาวุธหลักเรือมีปืนเรือขนาด 127 มิลลิเมตร พร้อมด้วยท่อยิงตอร์ปิโดและระบบยิงแนวดิ่ง VLS ที่สามารถรองรับขีปนาวุธหลายประเภท รวมถึงขีปนาวุธพื้นสู่พื้นฮุนมู III ซึ่งเพิ่มศักยภาพในการโจมตีระยะไกลได้มากยิ่งขึ้น ด้านท้ายเรือมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ รองรับการปฏิบัติการร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ล่าตอร์ปิโดหรือโดรนล้ำสมัย ช่วยเพิ่มความสามารถในการต่อต้านเรือดำน้ำและการลาดตระเวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบขับเคลื่อนของเรือเป็นแบบ Combined Diesel or Gas CODOG ผสมผสานระหว่างกังหันแก๊สและเครื่องยนต์ดีเซล ช่วยให้เรือสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 30 นอต และสามารถแล่นได้ไกลในระยะปฏิบัติการที่หลากหลาย เหมาะสมทั้งการรบระยะสั้นและภารกิจระยะไกล ROKS Gang Gam Chan ถือเป็นเรือพิฆาตที่ผสานเทคโนโลยีล้ำยุคและพลังการรบในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันกองเรือ การรบผิวน้ำการป้องกันทางอากาศ หรือการต่อต้านเรือดำน้ำเรือพิฆาตลำนี้ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ทางทะเลของเกาหลีใต้ในปี 2025 และมีศักยภาพสูงสำหรับการทำสงครามยุคใหม่ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง NK Auto Hub เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยียานพาหนะและระบบการรบสุดล้ำจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป